ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวในคลิป Reels IG ของเราเนาะใครที่โพสต์คลิปไปแล้วนะครับไม่มีคนดูเลยนะครับหรือไม่มีการตอบกลับของโพสต์เลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ไม่ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถไปลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็กรอกรหัสผ่านของเพื่อนๆได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกครั้งอย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่าส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรามาหน้าคำสั่งซื้อของคุณก่อนได้เลยเนาะก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ Instagram กันแล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับหลักๆเราก็จะมาใช้ในด้านของเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นบริการตัวที่สองก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราแล้วก็หาโพสต์ที่อยากเพิ่มยอดวิวมาใส่ได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปวางเลยก็แล้วกันแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะขอใส่ไปสักอ่าหนึ่งพันเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน หนึ่งพัน วิวนะครับก็ตกอยู่แค่สองบาทเองนะครับก็เป็นที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนั้นบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่นะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณได้เลยนะครับแล้วก็จะเด้งมาหน้าบอร์ดการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่สามช่องทางการชำระเลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ เว็บไซต์นะครับก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลย ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านกันกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับก็ทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถแสดงในกรอบสี่เหลี่ยมความนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถ add ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นก็ให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดวิวของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะเดี๋ยวขอปิดไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้ยอดวิวของเราก็มีแค่ห้าร้อยคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รวดเร็วมากเลยเนาะจากเดิมยอดวิวของเราก็มีอยู่แค่ห้าร้อยคนนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น สามพันแปดร้อย คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับก็ไปเลยที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณนะครับเติมไม่ต่ำร้อยบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ